สวัสดีครับมื้อนี้มาชมหน้าไม้ราคาถูกนะครับผมประกอบขึ้นมาเองนะครับผมจังได้ราคานี้นะครับ และเป็นแนวทางนะครับสำหรับผู้อยากเฮ็ดเองนะครับผมไปชมกันเลยครับ พี่น้อง หลังจากพ่อลูกสองไปเอาหากไปดูมานะครับ ไปตัดมาเมื่อเช้านี้นะครับผม ก็ค่อนข้างอยากจะแดงดีอยู่นะครับผม ก็เลยมาเขียนรูปร่างขึ้นเป็นกำคอลองนิ้วนะครับที่ใส่เป็นวงเดือนนะครับ ตัดก่อนนะครับผม ไม่กับบ่มีเครื่องรีดนะครับพี่น้อง ก็สิอาศัยค่อยๆขัดเอานะครับ อุปกรณ์บ่หลายนะครับผม เฮ็ดตามที่เครื่องมือที่มีนะครับ เดี๋ยวจังรอชมนะครับผม เดี๋ยวที่เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ หลังจาก พ่อลูกสองปรับใหม่นะครับ ลายก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เนียนดีนะครับพี่น้อง นี่ครับอยากออกม่วงๆนะครับผมนี่ครับ อยากเป็นลายสีม่วงๆนะครับสีเฮ็ดกำคอล่องนิ้วนะครับผม ปรับใหม่เพื่อนๆไปนะครับ บ่มีเครื่องรีดนะครับผม ใส่เป็นการเอาไม้บรรทัดตีเส้นแล้วก็ค่อยเจียเอานะครับผม แล้วก็เล็งๆแล้วก็เจียเจียแล้วก็เล็งนะครับพี่น้อง นี่นะครับอุปกรณ์การ เอ่อ เฮ็ดใหม่นะครับปรับใหม่นะครับผมปรับให้ ตรงนะครับกับบ่ตรงปานใดนะครับพี่น้องแต่ว่าก็น่าจะใช้ได้นะครับสิค่อยลูบไปเรื่อยๆอีกนะครับผม อยากออกคล้ายๆชิงชันนะครับพี่น้อง เป็น หากประดูนะครับนี่ ที่พ่อลูกสองตัดออกนะครับ ตัดออกชิ้นส่วนนะครับ ได้มาสองแผ่นนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นแผ่นกลางนะครับอีกแผ่นหนึ่งก็ ก็ก็คือกันนะครับผมเพราะว่าบ่มีกระพีนะครับผมเพราะว่าเป็นหากใหม่นะครับ เดี๋ยวติดตามชม ช่วง ขึ้นงานนะครับผมว่าที่ เป็นรูปทรงยังไงนะครับผม นี่นะครับหลังจากพ่อลูกสอง วาดขึ้นรูปแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เอาสว่านนะครับ เจาะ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 นะครับเจาะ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 ไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็เอาซิวนะครับต่อออก แล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับผม ขัดเลยนะครับพี่น้องขัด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 เป็นร่องนะครับ ต่อไปพ่อลูกสองก็สิ เอ่อ นี่นะครับ ต่อไถ่นะครับพี่น้อง ถ่ายเสร็จแล้วครับพี่น้องนี่ครับใส่เป็นแผ่นอะคริลิกนะครับ สีขาวกับสีน้ำตาลนะครับ นี่ครับลูกสองต่อบ่สนิทปานใดนะครับพี่น้องเพราะว่าเครื่องมือบ่ดีนะครับผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับมองนี้ก็นี่น่าสิลูบออกได้นะครับมองนี้ก็สนิทดีนะครับ ก็ใส่แค่ ลูกหมูนะครับ เจียข้างนี้นะครับเจียข้างในนี่นะครับ คอยแต่งเอาให้มันเจ็บๆที่สุดนะครับพี่น้อง ก็บ่เกียบปานใดนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็เจียออกก็ สิดูดีจักหน่อยอยู่ดีครับ <laughs> นี่นะครับ กำคอร่องนิ้วนะครับ ต่อไป พ่อลูกสองก็จะกรีดลายนะครับผม ตามใจชอบเลยนะครับผม กรีดลายแล้วก็สิหั่นคอนี่นะครับ ช่วงนี้ก็สิเอาไว้ก่อนนะครับ รอล้างนะครับ ก็สิตกแต่งหยาบๆไปซะก่อนนะครับแถวนี้นะครับ กรีดลายไว้นะครับผม กรีดลายครับ ลองกรีดเบิ่งนะครับพี่น้อง แต่อยู่ประมาณนี้นะครับ จักเป็นลายหยังดอกครับ <laughs> ลายเดานะครับพี่น้องกรีดหยาบๆไว้นะครับผม เดี๋ยวจังยามนั้นจังสิ เฮ็ดดีๆนะครับ นี่นะครับก็อยู่ประมาณนี้ครับ การขึ้นลายแล้วนะครับ ก็เพิ่งกรีดไปนะครับผมเส้นก็สิบ่ทันได้คมปานใดนะครับเดี๋ยวค่อยสิเก็บตำก้นนะครับ นี่นี่ครับ นี่อีกข้างหนึ่งนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม บ่ค่อยงามปานใดพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวค่อยแต่งไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เพิ่งเฮ็ดนะครับ นี่ นะครับบ่ทันได้ขัดอยู่สิใส่ตัวนี้นะครับถู อันนี้ก็ใส่อันนี้นะครับถูนี่กระดาษทรายนะครับถู ถูเอ่อ เป็นหม่องร่องนิ้วนะครับนี่ก็แม่นนะครับ อันนี้ก็กรีดเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวค่อยสิแต่งท้าย ช่วงนี้สิขัดเรียบไว้เบิดนะครับ สิบ่ขัดแต่ พี่นะครับ หลังจากรอนะครับหน้าเอ่อรางนะครับผม ก็มาฮอดแล้วนะครับผม เป็นรางประดูนะครับ ชักหกห้านะครับผม ปลายสี่สิบห้านะครับผม แบบบ่มีใส่นะครับพี่น้อง เป็นรางศูนย์แบบบ่มีใส่นะครับ นั่นนะครับ เดี๋ยวโฟกัสนะพี่น้องนี่นะครับ แบบไม่มีไส้นะครับ เดินร่องเดียวจบนะครับผม มันไปดูงามๆนะครับ มันจับคู่กันกับไก่นะครับ นี่นะครับไก่ ไก่ตัวนี้เป็นไก่เก่านะครับ ของพ่อลูกสองเองนะครับผมไก่ ที่ที่มันชำรุดแล้วนะครับ แล้วก็ส่งไปซ่อมนะครับผม เสียงมันหวานนะครับ เอ่อส่งไป เนื่องจากตัวตัวล็อกนะครับ นี่นะครับบินนะครับผมทางในนะครับผมสึกนะครับ หลาลั่นนะครับ เลยเอาไป ส่งซ่อมกับ ช่างวสันต์นะครับ ช่างวสันต์กิ่งเกสรนะครับผม ก็ให้เพิ่นโม้เสียงให้พร้อมนะครับ นี่ครับ ง่ายสปริงจากนี่มานี่นะครับผม ทำไก่ใหม่นะครับพี่น้องยังบ่ทันใส่งานนะครับผม พอดีมีไก่ก็เลยคิดว่าจะ ทำหน้าใหม่ขึ้นมาอีกนะครับผมเป็น หากประดูนะครับ ก็บ่ทันได้เสร็จนะครับผมก็บ่งามปานใดนะครับ เฮ็ดพอได้ใช้นะครับก็สิแต่งไปอีกนะครับผมเดี๋ยว ก็สิจักหน่อยนี่ก็สิใส่รางนะครับผม ใส่นี่นะครับพี่น้อง พ่อลูกสองเสาะร่องนะครับผมเสาะร่องแล้วก็ใส่ไก่ นะครับใส่ไก่แล้วก็ใส่ เอ่อ รางลองเบิ่งนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ก็บ่แนบสนิทปานใดนะครับผมเพราะว่าร่องบ่มีเครื่องมือนะครับ ก็สิอยากห่างแหน่จักหน่อยแต่ว่าก็ ก็พอใช้ได้นะครับผมพอยิงได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม แนวเซาะร่องก็ เอ่อใส่ เป็น เดี๋ยวนะครับพี่น้อง นี่นะครับใส่เป็น ซิวนะครับผม ซิวกับเอ่อ นี่นะครับ วงเดือนนะครับผม เอารางแทกแล้วก็ ฉีดขีดเลยนะครับผม เอารางแทกปั๊บบาดนี้ก็ขีดปึ๊บแล้วก็เอา วงเดือนนะครับผม เตียนเลยนะครับผมเฮ็ดเป็น หนึ่งสองสามสี่เฮ็ดเป็นสี่ร่องนะครับ แล้วก็เอาซิวนะครับแกะเลยนะครับผม ซิวก็ ประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับผม แกะแคะออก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  แคะออกจนเบิดแล้วพี่น้องนะครับผมแล้วก็เอาลูกหมูนะครับ สำหรับนาๆที่อยากลองทำนะครับผม เอาลูกหมูเป็นตัวที่ที่แล่นเกียร์นะครับผม เกียร์จังซี่นะครับผม เกียร์ลบห้อยให้เรียบนะครับผม นะครับ มาช่วงนี้ลูกหมูแล่นบ่ถึงก็ เอานี่นะครับเป็น ซิวนะครับ ให้ควงหน่อยซิวนะครับอันนี้ก็คือกันนะครับผมล่อง ล่องไก่ข้างในนี่นะครับ ก็ใส่แบบนี้เอานะครับผม เจาะคือกันนะครับ ก็บ่งามปานใดนะครับผมแต่ว่าก็พอใส่ได้มองนี้นี่มันจินเลิกนะครับผม พอลูกสองปล่อยใส่เลิกโพดก็เลยได้ได้เอาขี้มันยานะครับเดี๋ยวจังสิเอา กระดาษทรายขัดนะครับพี่น้องให้มันเรียบนะครับผม เดี๋ยวสิประกบกันให้เบิ่งนะครับพี่น้อง นี่นะครับประกบกันแล้วก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ไล่ตัวนี้ก็สิกรีดไปอีกนะครับผม กรีดขวมมาพี่เลยนะครับเฮ็ดวงเฮ็ดลงมาจ่อโพดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ ค่อยลูบค่อยขัดนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผม มื้อนี้ก็สิแต่งนี่นะครับ แต่งกระโจมนี่นะครับผม แต่งกระโจมแล้วก็ ก็สิยิงน็อตไว้เลยนะครับผมยิงน็อตไว้ แต่งน็อตไว้ว่าได้ก็รอให้รอรอขัดนะครับ ต่อไปก็ค่อยสิ นี่นะครับพอลูกสองเจาะไว้แล้วนะครับ ค่อยสิเฮ็ดไก่ใส่นะครับ กรงไก่นะครับผม ใส่ แล้วก็ล้อล้อศูนย์นะครับผมล้องบกันนะครับผมยังศูนย์นะครับ ศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับกับล็อกออโต้นะครับปีกน้ำนะครับผม ก็จังสีเสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับผม อุปกรณ์ที่พ่อลูกสองสั่งมาก็มาครบแล้วนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นศูนย์โค้งนะครับแต่ว่าไก่นี่เป็นไก่เก่านะครับ ศูนย์โค้งนะครับแล้วก็ ที่ประกบปีกนะครับ ล่างนี่ก็ขัดแล้วนะครับพี่น้องขัด ขัดเงาขัดเหลี่ยมแล้วนะครับ จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้พ่อลูกสองก็ใส่แล้วนะครับผมบุดนะครับเจาะใส่ไปแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับผมช่วง ประกอบกันเลยนะครับผมเดี๋ยวพ่อลูกสองก็สิ ขัดอีกจังหน่อยแล้วก็ทำสีนะครับทำสีแล้วก็สิเริ่มประกอบเลยให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับผม เดี๋ยวงบนะครับ จักบาทนะครับผม เดี๋ยวพ่อลูกสองก็สิ เอ่อ เขียนนะครับลงถ่ายคลิปนะครับให้พี่น้องนะครับผมสำหรับ ผู้อยากเฮ็ดเองนะครับผม เดี๋ยวมาชมตอนประกอบนะครับ ว่าสิเป็นแบบใดนะครับผม มาครับประกอบกันเลยครับผม เดี๋ยวจะประกอบ ประกบปีกประกอบปีกก่อนนะครับผม เดี๋ยวประกอบกันเลยครับ ได้ข้างหนึ่งแล้วนะครับผม ลูกสองเจาะหูไว้แล้วนะครับพี่น้อง ก็มาไล่ประกอบนะครับ ถ้าบ่เจาะไปคลิปสียาวนะครับ แต่ แต่ป่านนี้ก็ยังยาวนะครับ นะครับประกบปีกสองข้าง ปีกใส่นะครับ กะว่าตรงจุดที่มากไว้นะครับผม ยิงน็อตเลยนะครับผมน็อตกะ เป็นน็อตตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันเป็นน็อตของอันนี้นะครับ ซื้อทุกอย่างยี่สิบนะครับผม ใส่ตัวประกบปีกนะครับ ระวังน็อตขาดนะครับผม ค่อยถอดค่อยเอาขึ้นค่อยถอด ถ้ามันฝืดนะครับ เดี๋ยวน็อตขาดนี่ยุ่งเลยนะครับ ยังบ่จำนะครับ เดี๋ยวค่อยสิไล่น็อตไปเรื่อยๆนะครับไล่ให้ จำเลยนะครับผม นะครับประกอบปีก เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ประกอบปีกนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็สิเป็นนี่นะครับ ประกอบ เอ่อ ตัวจับกระบอกนะครับผม ล็อกออโต้ก็ใส่แล้วพี่น้องนะครับ กับปีกนะครับ เดี๋ยวก็สิเอ่อใส่นะครับศูนย์นะครับ แต่ ประกอบเสร็จแล้วนะครับผม แต่ว่าบ่ได้อัดตูดนะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวค่อยเฮ็ด นะครับ อัดตูดนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับผมว่า อันปืนนะครับ เอ่อหน้าไม้ยิงปลาที่พ่อลูกสองเฮ็ดขึ้นมาเองนะครับผม จากไม้หากประดู่นะครับผม แต่ก็สั่งอุปกรณ์นะครับผมมาประกอบขึ้นมาเองนะครับผมงบสิเบิดจักบาทนะครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวสิขึ้นไว้เบิ่งนะครับ เอ่อถ่ายคลิปนะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งเอ่อสภาพโดยรวมเลยนะครับผมว่า เป็นจังไดนะครับผมประกอบเสร็จแล้วนะครับผม พี่น้องหลังจากประกอบเสร็จแล้วนะครับผม ก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับผมสเปคก็ ชักหกห้านะครับ ทิ้งปลายสี่สิบห้านะครับ ปีกห้าห้านะครับผม นี่ครับ รูปแบบออกมากะอยู่ประมาณนี้นะพี่น้อง กำคอลงนิ้วนะครับ เฮ็ดเองกะ บ่งามปานใดนะครับแต่ว่าก็พอได้ใส่นะครับผม พอมียิงนะครับ พอได้ ถือนะครับผมเพราะว่าคิดอยากได้ กำคอลงนิ้วนะครับผมกำคอธรรมดาก็มีแล้วนะครับผม อ่าพ่อลูกสองก็เฮ็ดขึ้นมาเองคือกันนะครับผม เดี๋ยว เบิ่งอีกด้านนะครับ นี่ครับ ระบบเซฟนะครับ ใช้งานได้ดีเลยนะครับ กว่าจะได้มานะครับเป็น กระบอกนี้นะครับผมก็ใช้เวลาดนอยู่นะครับผม ก็หลายมื้อนะครับก็ถึงบ่มีเวลานะครับผม อ่าได้เฮ็ดนะครับผมก็มาเฮ็ดมื้อละเล็กละน้อยนะครับผม ก็ เสร็จจนได้นะครับผมพี่น้องนะครับ เสร็จจนได้ก็มาเป็นกำคอลงนิ้วกระบอกนี้นะครับผมสำหรับพี่น้องอยากเฮ็ดเองนะครับผม ก็เฮ็ดได้นะครับผม แค่มีความพยายามนะครับผมอยากได้หยังก็เฮ็ดเอานะครับผมก็สิได้ประหยัดนะครับผม แต่ว่าก็สิถูกใจคือจั่งซื้อนำช่าง ก็ยากนะครับผม <laughs> แต่ว่าก็ภูมิใจที่ได้เฮ็ดเองนะครับผมสำหรับพี่น้องเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนะครับผมให้พ่อลูกสองบ้านดอนกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผม ให้พ่อลูกสองบ้านดอนนี่เด้อครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าพ่อ เอ่อปืนทรงงามๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวพ่อลูกสอง สิมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกนะครับผมสิมาค่อยประกอบแล้วก็สรุปราคานะครับให้เบิ่งอีกสำหรับพี่น้อง ที่ อยากเฮ็ดเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับ